บอกเลยว่าคนที่ชอบการเสี่ยงโชคเนี่ย
ค่ะ อืม
ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาด
ให้รอเลยนะคะ คืออ่ะแต่ว่าเกริ่นไว้ว่าจะพาไปเที่ยวไม่ใช่หรอ นี่แหละค่ะประเด็น <laughs> ปกติเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวน้ำตก เป้าหมายของเราคือไปดูธรรมชาติความสวยงาม
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่ค่ะที่เขาไปเนี่ยเขามีประเด็นเป้าหมายอื่น
มีของแถม
มีของแถม ไอ้ธรรมชาติมันก็สวยอยู่หรอกได้ไปเที่ยวน้ำตก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณได้เข้าไปชุบตัวในน้ำตกแห่งนี้ เขาบอกมันจะมีโชคมีลาภเอ
อุ๊ย ไหนชี้เป้าพิกัดหน่อยค่ะ
อเอา มาดูกันว่าที่ไหนนะคะ แล้วบอกว่าคนที่รู้เนี่ยเขาแห่กันไปนะ ที่ทั้งในทั้งนอกพื้นที่เลยค่ะ แห่กันไปที่เนี่ยแหละต้องแล้วมันไม่ใช่ง่ายๆนะคุณดู คือต้องเดินเท้าเข้าไปในป่า
ค่ะ
นะไปน้ำตกบ่อย่าที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นี่เขาก็ทำกันจริงจังนะเห็นปะนันๆดำลงไปแล้วนี่คือที่เขาใช้คำว่าไปชุบตัว
อ๋อเหมือนเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะ
เออเห็นไหมพนมมือ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนดำลงไปใต้น้ำหนึ่งสองสามทีอ้าวไปเปลี่ยนคนนี่เห็นไหมเออมายืนเข้าแถวมีแบบหมู่คณะด้วย
อ๋อมีแบบหมู่คณะ <laughs> มีแบบหมู่คณะด้วยพากันเฮงอะพากันเฮง
เออชุบตัวกันแบบหมู่คณะก็คือเหมือนเขาทำเป็นพิธีกรรมอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมพนมมือแล้วก็ชุบตัวลงไปในน้ำแบบนี้แล้วก็ขอพรแบบเหมือนเปิดฟ้าแล้วก็ขอพรให้แบบว่าเรามีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่ความโชคดีพนมมือดำน้ำสามรอบ
ค่ะ ค่ะ จะบอกว่าปกติอะเวลาไปวัดเราก็ต้องมีพรมน้ำมนต์ใช่ไหมคะ แต่งานเนี้ยจะต้องโชคดีสุดๆ
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าชุ่มโชคเลย
ทั้งตัวเลย
ทั้งตัวต้องลงไปในน้ำตกแล้วก็แบบดำน้ำลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
ขอโชคลาภก็ได้ขอให้หายป่วยก็ได้เพราะเขาบอกว่าอันเนี้ยเชื่อว่าเหมือนเป็นน้ำตกน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เป็นบ่อน้ำของพญานาคย่าขาวอ่าก็มีความเชื่อกันแบบนี้นะคะเพราะตามตำนานเนี่ยเล่าว่าน้ำตกแห่งนี้เนี่ยเคยมีแม่ย่าสถิตอยู่ตรงบริเวณภูเขาลูกนี้ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยนับถือเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยฝันถึงแม่ย่า
อื ม ค่ะ ค่ะ
อ่าแม่ย่ามาบอกว่าให้อยากขอพรใช่ไหมมาชุบตัวที่น้ำตกตรงนี้สิแล้วจะสมดังปรารถนาอ่าชาวบ้านฝันแบบนี้ตื่นมาปุ๊บเป็นยังไงคะทำตาม
มาเลย
<laughs> มาเลยนะคะแล้วปรากฏว่าคนที่มาทำตามเขาสมหวังอะ
ค่ะ
ทีก็บอกปากต่อปากจากหนึ่งคนสิบคนมาเป็นโอ้โหนี่ก็หลายสิบคนนะคุณผู้ชมมาร่วมกันทำพิธีกรรมเอาก็ลองดูแล้วกันอุ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นเลขแวบๆแต่ไม่ทันแล้วไงสิบเก้าแล้วก็งวดหน้าละกัน
ค่ะ ค่ะ
แนะนำลองไปดูไปชุบตัวกันดูที่เพชรบูรณ์นะคะถือว่าไปเที่ยวชมธรรมชาติด้วยละกันเออไม่ได้บอกว่าจะให้งมงายอะไรแต่ก็อาจจะเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่แล้วก็ไปเที่ยวดูธรรมชาติสวยๆได้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วผิดหวังมากเลย
ยังไงคุณซื้ออะไรไปคะ
เพราะว่าแบบเห็นทะเบียนรถของน้องโอปอลสุชาตา
อืม
กับการ homecoming กลับมา
ค่ะ
Miss World สองพันยี่สิบห้า นะคะ ไม่ได้เฉียดเลยค่ะ
งวดหน้าตามต่อคุณอย่าทิ้ง
ยังมีความหวัง
ยังมีความหวัง
ความหวังของหมู่บ้าน
บางทีมันเร็วเกินไประยะมันกระชั้นชิดไป
ค่ะ
มันไม่ทันไง
<laughs>
เออมันไม่ทันก็เลยบอกว่าเขาอาจจะเบรกไว้ว่าเดี๋ยวงวดหน้าคุณต้องตามต่อ
ค่ะ ถูกต้อง
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ